และ kacha af8 ขอเสียงกรี๊ดหน่อย และอินเดียหนึ่งท่านเชิญเลยครับ เลือกได้เลยฮะ น้องคชาครับแล้วก็น้องเฟรมครับ Hello, what's your name? Nirani. Where you come from? From India. Okay, Ashri ตัวนู้นเลยฮะ คุณเฟรมครับ นู่นเลยฮะ เอาละคุณเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ คุณเฟรมก้มลงนิดนึง น้องคชาก้มแล้ว ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องเกรงใจ Miss India you ก้มลงนิดหน่อยนะ ไม่ต้องก้มมากเดี๋ยวหัวทิ่มลงบ่อนะ โอเค understand. One, two, three, shoot. Thank you very much. Thank you. Have a good trip. คุณคชาครับ มีความรู้สึกยังไงจะกัดหูแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้จะอมหัวผมแล้ว
แม่จะอมหัวคุณคชา คุณเปรมนะครับ เป็นไงบ้างครับ น้องโลมาหอมแก้ม
ก็เอ่อรู้สึกดีครับผม
ต่างต่างกันไหมกับแฟนคลับที่หอมฮะ
เออแฟนคลับยังไม่เคยหอมนะ
เอาใครยังไม่เคยหอม เสียงปรบมือกับสองท่านหน่อย และก็จากอินเดียหนึ่งท่านนะครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะฮะ ได้มีบทเพลงแล้วก็ผลงานออกมาเยอะๆนะครับผม ขอบคุณครับ